สวัสดีและสวัสดีครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พบกับบ่าวเล็กที่ ตัดหาฮัดแงพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเล็กไป สองสาม ทีพี่น้องเนาะ อี พี ที่หนึ่งไปแกงริดเนาะ อี พี ที่สองมา หาดแงพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเล็กสิพาชมหาดแงเนาะทุกๆปีเนาะอ่า ชาวบ้านในเขตนี้ก็มาตั้งเนาะตูบน้อยๆใช้แคม แคมน้ำหรือว่าเอิ้นชื่อหนึ่งว่าหาดแงพี่น้องเนาะก็หลายคนอยู่เนาะ แบบว่ามาฮอดก็ ตั้งโต๊ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอาของกินนอกเข้ามาพี่น้องเนาะ บ่าวเล็กก็เลยจัดพาทีมงานไปเนาะพี่น้องนี่ข้ามไปฝั่งเนอพุ่นเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่เทิงเนาะ อ่า เนาะ บุกน้ำลุยไฟอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ แบบว่าเหนื่อยอย่างเมื่อยอย่างแฮงพี่น้องไปบุกแกงริดมาเนาะมาต่อหาดแงพี่น้อง ไปนำลุงกับป้าพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ทีมงานหลายๆคนพี่น้อง อ่าเอาของกินของหมากไปหลายเลยพี่น้องแต่ว่าเอาเข้าสถานที่เขาบ่ให้เอาเข้าพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าจัด ไปกินอยู่แคมป์น้ำเนาะพี่น้อง อยู่เทิงกับหาดแงนี่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้เอาเข้าตู้เพิ่นเฮ็ด อ่าเพราะว่าถ้าว่าเอาเข้าตู้หั้นเพิ่นจะปรับใหม่เอาเนาะพี่น้อง ประมาณ หนึ่งแสนกีบหรือว่าสองแสนกีบพี่น้องเนาะ อ่าเฮาพกเครื่องกินมาก็หลายอยู่พี่น้อง เฮาก็เลยจัดทีมงานมาเนาะ พอแต่ไปฮอดพี่น้องเนาะลาหลายคนก็หิวข้าวพี่น้องหิวข้าว อย่างแฮงเลยพี่น้องเนาะ ไปแกงริดกะอ่าอยู่แกงริดกะประมาณ สิบสองโมงเนาะหนึ่งโมงหนึ่งโมงปลายสองโมงยังพี่น้อง แล้วก็ลงมาหาดแงพี่น้องมาหาดแงก็ประมาณ สองโมงครึ่งพี่น้อง อ่า หลังจากนั้นเนาะพี่น้องทีมงานหากมาฮอดพี่น้อง แล้วก็ ย่างเลาะแคมป์น้ำขึ้นมาพี่น้อง ที่ว่า ลุยป่าบุกน้ำลุยไฟดีพี่น้องคือกับบ่าวเด็กบ่าวเมื่อกี้นี้นะพี่น้อง อ่า แต่ว่าชาวบ้านชาวซ่องเขตนี้ก็ถือว่า ร่วมมือกันสร้างหาดตัวนี้ขึ้นมาเนาะพี่น้องแล้วก็ฟ้ามากระดินดินบุญสงกรานต์เนาะ แต่ว่าย่างมวลซื่นคนึกคึกน้องดีพี่น้องพอแต่มาฮอดเนาะทีมงานก็จัดฟ้าเขา แล้วก็กินเลยพี่น้องเนาะแบบว่าหลายคนหิวข้าวแฮงพี่น้อง มีสองเนาะ แบบว่าสองฟาดข้าวพี่น้องเนาะ แบ่งครึ่งออกมาเนาะ เพราะว่านี่ กับแกล้มเขาก็มีหลายอย่างนะมีปลามีชุบผักบ่แล้วก็ มีฟักสมบ่อีหยังเนาะก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะ อ่า นี่เนาะทีมงานเฮามาก็เมื่อยล้าดีพี่น้อง เพราะว่ากินหลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาไปลิ้นน้ำต่อพี่น้องเนาะบ่มีปัญหาเนาะ นี่เนาะ
มาเบิ่งผู้สาวหน่อยลองลองซ้ำ
จุเล็กๆน้อยๆนี่ก็พากันลิ้นน้ำปอกแป๊กมาบัดนี้ก็กินข้าวแล้วก็ชวนสาวๆมาลิ้นน้ำนะพี่น้องเนาะ
ลองซ้ำฮักแง่เนาะ
นี่ยกสองนิ้วให้เลยพี่น้องเนาะอ่า ลุยเข้าไปเนาะหลังจากกินข้าวแล้วก็มีแฮงลิ้นน้ำต่อพี่น้องนี่โซ่สองนิ้วสู้ๆเพิ่นว่า อ่า นี่ก็จุตันหลานเนาะพี่น้องหลังจากนั้นก็ล้มเลยพี่น้องอ้า อ่าน้ำก็บ่เลิกปานใดพี่น้องเนาะ เพียงแอวพี่น้อง อ่า
สบายดีฮัดแง่พี่น้องเนาะ
หาดตัวนี้เป็นว่าต่อจากแกงดิดลงมาเป็นหาดแงพี่น้องเนาะ
ไปแกงดิบแล้วก็มาต่อฮัดแง่ ที่ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ
อ่า ถือว่า
มาพบกับเบาเล็ก
คุ้มค่าดีมามื้อนี้เนาะ
การ
มาแกงดิดแต่ว่าไป ฮอดสามสถานที่พี่น้องแกงดิดต่อหาดแงได้ก็มา ดูป่า น้ำสงวน เนาะพี่น้องน้องแอด
สุดยอดพี่น้อง
อี พี ที่สามเนาะ อี พี ที่สองมาหาดแงก่อนเนาะ
น้ำ
อี พี ที่สามจะไปต่ออยู่บึงป่าพี่น้องเนาะ ป่าสงวนหรือว่าป่า ป่าน้ำแอดพี่น้องเนาะ อ่า นกเดินกันไปหลายแล้วพี่น้องเนาะมาเบิ่ง อ่าไข่หรือว่าสาหร่ายต่อพี่น้องเนาะแต่ว่าสาหร่ายอยู่น้ำแอดนี่ถือว่าเยอะมากเลยพี่น้อง นี่เนาะ เรียกว่าเขียวอมชมพูเหลือเกินพี่น้องเนาะ แบบว่าเบาเล็กก็อยากให้ เอฟ ซี ของเบาเล็กได้เห็นว่า ไข่หรือว่าสาหร่ายพี่น้องเนาะภาษาลาวว่าไข่ อ่า หรือว่าเอิ้นว่าอีกหนึ่งหรือชื่อว่าสาหร่ายพี่น้องเนาะ อ่า นี่เนาะเยอะมากเลยพี่น้องเนาะ แบบว่า อยากถ่ายให้ เอฟ ซี ของเบาเล็กได้ดูได้ชมกันเนาะพี่น้อง แบบว่าไข่น้ำแอดนี่เนาะถือว่าเยอะหรือว่า ไข่เป็นว่าสวยงามมากเลยพี่น้อง แบบว่า ไข่นี่ก็อยู่ลาวก็มีราคาพอสมควรนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ทันได้ อ่าเป็นเก็บเทื่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะ หลังจากนั้นแล้วก็เฮาก็กินข้าวแล้วดื่มน้ำแล้วก็เฮาก็กลับแล้วแหละวันนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าชวนทีมงานกลับบัดนี้ พอมาฮอดฮะนี่ก็ มีหลายคนอยู่เขาดินเล่นอยู่ลมนี่พี่น้องเนาะ